อุ้ย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ GSV มาสอนทริคในการยิงยังไงให้ นิ่ง นะครับ มาสอนให้ดู สังเกตง่ายๆเลย เดี๋ยวหลบหน่อย <laughs> หลบก่อน เดี๋ยวโดนหลอย ทริคการยิง ปกติบางคนแบบแม่งยิงอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ลูกไปมั่ว นะครับ ทริคการยิงเวลาผม stream คลิปง่ายๆถึงต่อให้เปิดเป็นระบบรัวไว้โดนใกล้ๆ ผมก็ยิงทีละ3นัดแบบนี้นะครับ ลองดู อย่างนี้เลย3นัด มันจะนิ่งกว่า ลองดูนะครับ หรือไม่ปรับเป็นโหมด3ไปเลย เห็นไหม เห็นไหมครับ ลูกกระสุนจะ control ง่ายกว่า ซึ่งทำให้การยิงง่ายขึ้น นะครับ เดี๋ยวลองทดลองยิงผีดู เห็นไหมครับ อ้าว ยิงตัวนี้โดนตัวนู้น เห็นไหมครับ ลูกมันจะไต่ขึ้นไป นี่เลยทริคการยิง นี่คือสอนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ถ้าอย่างนี้เราเจอผีอยู่งี้ ยิงแม่งรัวไปเลย เห็นไหมครับ ลายลูกกระสุนจะออกมั่วนะครับ ถ้ายิงทีละ3นัด เห็นไหม ถ้ายิงทีละ3นัดลูกจะตรงมากเลย เห็นไหมครับ ลูกมันจะไต่ขึ้นไป ซึ่งอันนี้ แล้วแต่ขนาดอะ ครับ งั้นเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวมีคลิป ลองใช้โหมด3นัดยิงคนให้ดูใน EP 5 แล้วนะครับ ขอบคุณครับ